หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์หลาย ๆ คนอาจจะนึกถึงบึงบรเพ็ดเขาหน่อ อุทยานสวรรค์ พาสาร และอีกหลาย ๆ ที่ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังอำเภอแม่เปินในจังหวัดนครสวรรค์กันครับ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนยังไม่รู้จักที่นี่กัน แต่เดิมอำเภอแม่เปินยังเป็นกิ่งอำเภอ และเมื่อในวันที่ 15 กรกฎาคม 2539 ได้แยกตัวออกมาจากอำเภอแม่วง และได้ประกาศจัดตั้งให้เป็นอำเภอแม่เปิน ซึ่งพื้นที่ในตัวอำเภอจะเป็นที่ราบสูง มีภูเขา น้ำตก อ่างเก็บน้ำ และผืนป่าขนาดใหญ่ อำเภอแม่เปินอยู่ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ 80 กิโลเมตร เส้นทางที่ผมกำลังขับรถไป ผ่านอำเภอลาดยาว อำเภอชุมตะบง และก็ถึงอำเภอแม่เปิน ระหว่างทางผมผ่านวัดศรีอุทุมพรที่ตำบลหนองเบน จึงแวะเข้าไปไหว้ขอพรในการเดินทางครั้งนี้ ซึ่งวัดสวยงามมาก เป็นวัดขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์เลยก็ว่าได้ และยังเป็นวัดที่หลวงพ่อจ้อยเกจิชื่อดัง เคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ด้วยครับ หลังจากไหว้ขอพรเสร็จ เราเดินทางกันต่อ ระหว่างทางที่ผ่านอำเภอลาดยาวทุกคนไม่ต้องกลัวลำบากครับ เพราะผ่านทั้งบิ๊กซี ปั๊มน้ำมัน และตลาดสด ซึ่งผมแนะนำว่าให้ซื้อของกินติดรถไว้บ้าง เพราะหลังจากนี้สองข้างทางจะมีแต่วิวธรรมชาติและไร่สวนของชาวบ้าน จุดหมายแรกที่เราจะเดินทางกันไป คือวัดเขารัศมี ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่บนเขา เส้นทางการขึ้นไปยังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เราสามารถขับรถยนต์ขึ้นไปได้ แต่ว่าท่านใดอยากออกกำลังกาย ทางวัดมีทางเดินเท้าให้ครับ วิวบนเขาสวยงามมาก เห็นตัวอำเภอแม่เปินและพื้นที่ใกล้เคียง วัดนี้เป็นศาสนสถานที่ชาวบ้านสักการะบูชากันมาก ในวันพระหรือวันพระใหญ่จะมีชาวบ้านจำนวนมากขึ้นมาทำบุญกัน คำแนะนำสำหรับคนที่นำรถส่วนตัวมา ทางขึ้นเขาค่อนข้างชันและทางเล็กควรระมัดระวังในการขับขี่ด้วยครับ เราจะเดินทางกันต่อไปยังจุดหมายต่อไปของเรา ขับรถออกมาจากวัดเขารัศมีอีกประมาณ 10 กิโลเมตร เราจะถึงอ่างเก็บน้ำคลองโพ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และยังเป็นจุดกางเต็นท์นอนของเราในคืนนี้ อ่างเก็บน้ำคลองโพ เป็นสถานที่สำคัญสำหรับชาวอำเภอแม่เปินเป็นอย่างมาก เพราะเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว อ่างเก็บน้ำ สถานที่จัดงานประเพณีต่างๆ แหล่งทำการประมงของคนในพื้นที่ อีกทั้งความสวยงามของบรรยากาศ เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาทำกิจกรรมทางน้ำ เช่นเล่นน้ำ บานาน่าโบ๊ท เจ็ตสกี ล่องแพ ระหว่างที่ผมขับรถหาจุดกางเต็นท์ สังเกตว่ารอบๆอ่างเก็บน้ำมีชาวบ้านในพื้นที่มาหาปลาอยู่พอสมควร จึงเข้าไปพูดคุยและสอบถามราคาปลา เพราะเห็นเพิ่งขึ้นจากเรือแบบสดๆ จากที่ได้พูดคุยกับชาวบ้าน ปลาที่หาได้จากอ่างเก็บน้ำคลองโพ จะเป็นปลานิลเป็นส่วนใหญ่ ราคาถูกด้วยครับเลยอุดหนุนคุณป้ามา 2 ตัว คุณป้าที่ขายปลาแนะนำว่ามีตลาดอยู่ใกล้ๆ ไม่เกิน 5 กิโลเมตร มีของขายเยอะให้ลองไปดู หลังจากที่ผมได้จุดกางเต็นท์จึงรีบขับรถไปที่ตลาดเพื่อหาของมาทำอาหารคืนนี้ครับ
ก็หลังจากที่เราเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำคลองโพกันมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะเข้าไปที่ตลาดในตัวอำเภอแม่เปิลกัน ไปดูว่าในตลาดอ่ะมีวัตถุดิบอะไรให้เรามาใช้ย่างกินทำปาร์ตี้กันเล็กๆ น้อยๆบริเวณอ่างเก็บน้ำบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตลาดกันครับ ก็ตอนนี้นะครับเราถึงตลาดกันแล้วอยู่ใกล้ๆโรงเรียนอนุบาลแม่เปิลเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดในอำเภอแม่เปิลนะครับจะมีอะไรให้เราซื้อไปทำของกินกันบ้างไปครับ
ในตลาดของเยอะพอสมควร ส่วนมากจะเป็นพวกวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหาร ไม่ค่อยมีอาหารสำเร็จรูปเท่าไหร่ สินค้าหลาย ๆ อย่างเป็นผลผลิตที่ชาวบ้านปลูกเอง เลี้ยงเอง ราคาถูกครับ ปลอดภัยจากสารเคมีแน่นอน
หมดนี่10 บาท ในเมืองหาไม่ได้นะแบบเนี้ย
หลังกลับจากตลาดพวกผมรีบช่วยกันกางเต็นท์ก่อนที่แสงจะหมดที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับรวมถึงไฟส่องสว่างด้วย ถ้าพระอาทิตย์ตกคือจะมืดไปเลย เพราะงั้นต้องแบ่งหน้าที่กันทำวัตถุดิบที่ซื้อมาจากตลาดมีหมูไก่ผักและปลาที่อุดหนุนมาจากชาวบ้าน ความรีบเพราะกลัวจะดึกบวกกับความหิว เมนูเดียวที่คิดได้คือย่างครับ บรรยากาศยามค่ำคืนเย็นสบาย มีลมพัดตลอดเวลา ดึกดึกก็หนาว นอนกันสบาย เช้าวันรุ่งขึ้นรู้สึกสดชื่น บรรยากาศดีมาก วิวสวยงาม ดูฝูงนกออกหาอาหาร ดูวิถีชาวบ้านในการออกเรือวางไข่จับปลา ใช้ชีวิตแบบไม่มีเทคโนโลยีครับ ในการเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมกับเพื่อนๆ ที่ออกห่างจากตัวเมืองพอสมควร เป็นการเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวในแบบที่ไม่เคยทำกันมาก่อน เพราะไม่มีทั้งไฟฟ้า สิ่งอำนวยความสะดวก จึงทำให้ผมต้องทำการบ้านมาพอสมควรว่าควรเตรียมตัวมายังไงสำหรับใครที่คิดจะเปิดประสบการณ์ในการท่องเที่ยวในลักษณะนี้ ผมแนะนำครับ สนุกมากได้อยู่กับเพื่อนๆ ครอบครัวทำกิจกรรมด้วยกัน ส่วนใครที่ชอบท่องเที่ยวแนวนี้อยู่แล้ว ลองมาเที่ยวที่นี่สักครั้ง แล้วคุณจะติดใจครับ ที่นี่อำเภอแม่เปิน จังหวัดนครสวรรค์